สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในกัน อี พี สองของเอ่อเก็บขยะให้คนรวยกินนะครับผมก็อันนี้ผมขยะผมเก็บได้สองพันแล้วนะไม่รู้ทำไมถึงได้สองพันแป๊บเดียวเองนะครับผม ก็นี่นะร้านผมนะไม่ใช่ร้านอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้น เอาผมเก็บตึกไปหมดละ อันนี้ผมเพิ่งเปิดร้านมานะครับผมเพิ่งเปิดร้านมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผม พอผมเช็คอะไรเรียบร้อยผมก็มาเอ่อ มามาเปิดคลิปเลยนะผมก็ วันนี้เราจะมาขยายร้านกันนะครับผม ตรงนี้ก็สี่พัน สี่พันกันเลยทีเดียวโอ้โห ตัดภาพครับตัดภาพตอนที่ผมสี่พันห้าพันแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ตังผมก็ครบห้าพันแล้วนะครับผม มันจะดีน่าดูเราก็จะขยายร้านไปเลยดีกว่า ไหนก็ดูร้านหน่อย หูหรูขึ้น ด้านบนหูดีขึ้น อ่า ในในนี้บอกเป็นแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์นี่เป็นทาโก้ ส่งอาหารให้ลูกค้า อันนี้สามร้อยกับ โต๊ะ ไอ้โต๊ะอย่างเดียวไม่ได้นี่เอาลูกเรือด้วย โอ้ยกายกายนายกายทำช้าเดี๋ยวทำเอง Family อ่ะคือว่าเพื่อนนะ นี่กายเราให้ อืม ความเร็ว ซื้อเลยความเร็ว โอ้โหแป๊บเดียวสองร้อยอืม ผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะ แป๊บนึงนะครับลูกค้านะครับ ไหนขอดูขยายหน่อย ตายดีกว่า อือหือ เออเดี๋ยวผมไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยหยุด ค่ะขอโทษ ขอโทษจริงๆครับอืม สามโต๊ะสามโต๊ะโกรธแล้วสามโต๊ะโกรธแล้ว เสิร์ฟ เอ่ออีกโต๊ะนึงโกรธแล้ว อ๋อโทษทีครับลูกค้าผมขอโทษครับ ขอโทษนะครับ กายทำไม ฝั่งเพื่อนนะฝั่งเพื่อน อ่า ทุกคนครับผมเจอบิ๊กแล้วครับผมก็ ดีไซน์ในการแต่งตัวแบบนี้ผมคิดได้อยู่แค่อย่างเดียวคือวันพีซแล้วก็นินจาโก ส่วนคนนี้กายก็ไม่รู้เขาแต่งตัวอะไรของเขานะแต่ บิ๊กตู่มั่นใจเลยว่ามันน่าจะเป็นวันพีซเพราะด้านตรงหัวเขาน่ะมันเป็นแบบ ลักษณะเหมือนโจรสลัดน่าจะเป็นวันพีซอย่างแน่นอนเพราะไอ้คนนี้มันว่า มันบ้าวันพีซมากอะคือมันจับ ได้ผลอะไรมันก็จะดีใจแล้วก็จะไปบอกกายหมดแล้วผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหญิง แปลกๆด้วยครับเนี่ย ก็ตัดภาพมันก็มีอะไรน่าสนใจผมจะมาถ่ายทุกคนดูว่าแหละ มันกว่าจะผ่านเวลามานานเนิ่นนานมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ ที่มันภาษาอังกฤษเพราะคนในนี้ไม่น่าเป็นภาษาไทยหรอก ก็ถ้าเจอคนไทยผมไม่เคยเจอเท่าไหร่ เอ้า what wait wait what ใครวะเนี่ยเอ้ย ใคร ให้ ให้ What did you do that? Wait, what? You is correct. เอ่อ ง่ายมากเลย สามารถสับ คอผมได้ตลอด How you the feel cool fish fish พระหนึ่งก็จะบอกว่าวิวคุยกับใครอะ what is shy อ่า อืม ดีขอบคุณแล้วคุณล่ะนะครับผมพอดีผมเริ่มอัดนะครับผมเอ่อการอัดมันขัดข้องนะครับผม ผมก็ไม่รู้แล้วมันขัดข้องได้ยังไงแต่คือนี่ครับผมขยายร้านมาแล้วนะ ด้วยการที่ เสียเงินเป็นเอ้ยจำนวนมากเลยนะผม ก็โหโห หมดตูดกันเลยทีเดียวคือผมก็เก็บได้สี่หมื่นเลยนะครับผม ได้เงินเยอะเลยทีเดียวนะเราก็จะอัปเดตตรงนี้แล้วของเงินเยอะๆเนี่ยเรารู้แล้วว่าตรงนี้มันเอาเงินให้เราใช่ไหม เนี่ยเอาเลยไปเลยเนี่ยลงทุนตรงนี้ไปเลยไอ้ด้านล่างต้อง เฮ้ยเอานะเอาด้านล่างต้องต้องเอานะผม สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ เอาไม่ได้วันนี้สิเออวันถัดจากไอตอนนั้น ก็อันนี้เป็นสองวัน ก่อนนะครับผม นี่ผ่านมาสองวันแล้วนะคลิปนี้ก็ยังตัดยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ก็คือมันยังไม่ได้ตอนหนึ่งเลยนะครับ ก็ทางผมนะครับผมผมก็ถึงเก้าแสนแล้วนะแสนแล้วเปล่า ก็ถ้าเพิ่มมาอีกตัวนึงก็เข้ากับล้านพันหนึ่ง พอดีนะครับผม ก็อันนี้นะครับ ผมก็มาอัดตอนนี้ คือผมไม่ได้อัดตอนแรกให้ทุกคนดูเพราะมันแบบมันยาวมากกว่าจะได้ ตังขนาดนี้คือ ผมใช้เวลาสามวันเต็มๆไม่ใช่ตามมันเต็มเลยแบบ สามวัน วันละสามชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม ก็จะได้แบบนี้มานะ เดี๋ยวไปดูก่อนเฮ้ยเรากดตรงนี้โฮมบ้าน อ่าดึงละ เฮ้ยร้านสี่ดาวแล้วเอ้ยไม่ใช่สี่ดาวร้านอะไรมันสี่ดาวครับตอน ตอนแรกมันสี่ดาวจำได้แต่ตอนนี้ขึ้นมาห้าดาวแล้ว yes ตบมือ อ่าเรียบร้อย เฮ้ยเอ้ย เมื่อกี้ ผมเห็นสาวมาจากจากร้านผมหรือเปล่า คิดไปเอง ช่วงนี้ชอบคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ให้เงินเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอืม Yes double yes ตังครบล้านเลย รอก่อนร้านนี้เราจะคิดถึงพวกนาย นี่เอาเบอร์เกอร์ไปกินซะนี่เบอร์เกอร์อ้าวคุณชนะแล้วได้อะไรก็ไม่รู้มากมาย อร่อยมาก อ๋อเหรอครับ นี่ช่วยช่วยถึงแม้จะเป็นกระดาษลังเปล่าๆ ขอโทษทีที่ขัดจังหวะแต่ คุณได้แต่เสร็จ แพทย์ยังไม่รู้เก้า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  ได้เรียกไปแพทย์เพราะมีคนที่เดินเดิน คน โทษที โอ้ สิ้นสุดไปทางการแพทย์งง เออโอ้กอด นี่ร้านเรา ถึงความรุ่งโรจน์ขนาดนี้เลยเหรอ มันมันเออมันน้อยอยากเติมแต่ไม่ครับเราอยากดูความจนของเราหักไปเลยครับลูกค้าหักเยอะเลย เออรอ เอาหวัดดีบิ๊ก อ่านี่ไง หวัดดีครับ แน่ แล้วผมจะรอให้ลูกค้าโกรธกันทั้งร้านอ่านี่ตรงนี้หมดแล้ว ได้อะไรครับจากเหตุการณ์นี้ ไม่ได้อะไรเลยครับอืมใช่ไม่ได้อะไรเลย อ่าฮะ อ่าตรงนี้หมดแล้วเรียบร้อยให้ลูกค้าโกรธแล้วค่อยไปเติมแล้วลูกค้าก็จะหักเงิน เป็นร้อย แต่ ลูกค้าโกรธแล้วครับโกรธเลย อืม ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ perfect อืม กดสิครับรออะไรล่ะลูกค้ากดนั่นไงว่าแล้วขอบคุณครับ <laughs> ให้ลูกค้าเออครับให้ลูกค้ากด ไม่มีวันได้หาหรอกนะ หมาพวกนั้นน่ะ ฉันจะเก็บไปกินเอง เข้าใจไหม เหม็นครับเอาออกไปครับเหม็นโอเคโอเคเราแปรงฟันมาแล้วนะจะหาที่เหม็นเพื่อน ไปทำกันครับ เราจะมาลองดูยอด วิวกันตกของเรา ไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะรีวิวก็ห้าดาวแล้ว อ่า โอ้ยเจ้าช่วย ดูเงินที่หลั่งไหลออกไปนั่นสิ เจ๊งแน่นอนคราวนี้ วู้ฮู้ อยากได้แบบนั้นบ้างแบบนั้นคือยังไง เต้นโชว์แล้วได้อะไรอะแล้วมันมันได้บริการด้วยอะทำไมผม เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ มันเปรี้ยวมากเหรอ